เมื่อวาน มีประกาศฉบับหนึ่งจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
ช็อกทั้งประเทศนะ
อืม เศร้าด้วยอ่ะ
เพราะ เพราะเพราะ ประกาศโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติฉบับนี้ว่ากันด้วยเรื่อง
หลักเกณฑ์การพิจารณาไม่ใส่ท่อช่วยหายใจสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ฟังง่าย
อธิบายความกันนิดหนึ่งนะ
ๆ ค่ะ
อธิบายความกันนิดหนึ่ง
อืม
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ขณะนี้ก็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 รับผิดชอบต่อสังคมแสนสาหัสเพราะ
หนักมือมาก
เพราะเพราะเพราะรับผิดชอบอยู่สามอย่างด้วยกันอย่างที่หนึ่งในความเป็นโรงพยาบาลหลัก
ดูแลคนไข้คนป่วย
ก็ทำหน้าที่ ก็ทำหน้าที่เป็นปกติ
ใช่ เขามีคนไข้คนป่วยหนักของเขาก็อยู่แล้ว หนึ่ง
ภาระที่สองก็คือโรงพยาบาลสนาม
ดูแลผู้ป่วยโควิด
รองรับโควิดโดยเฉพาะ
ค่ะ
ส่วนที่สามก็คือศูนย์รับฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเป้าหมายคนแก่คน ป่วยเจ็ดโรคอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปประมาณนั้น
สูงอายุ ค่ะ
ขณะนี้ก็ต้องปิดศูนย์ฉีดวัคซีนชั่วคราวเพราะ
ไม่มีวัคซีนให้ฉีด
วัคซีนมันขาดตอน
ไม่มีวัคซีน
ผมถึงบอกไงวัคซีนมันขาดตอนนี่แค่เดือนนี้นะเดือนหน้าจะหนักกว่านี้
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะวัคซีนมันขาดตอนขณะเดียวกันในส่วนของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเมื่อวาน ออกประกาศเรื่องหลักเกณฑ์การพิจารณาไม่ใส่ท่อช่วยหายใจสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิดโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า
สองพันสิบ โควิด สิบเก้า นั่นแหละ อืม
ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป
ก็มีผลตั้งแต่ยี่สิบสองกรกฎาคม
ย่อเรื่อง ย่อเรื่องเอากันตรงๆนะ ย่อเรื่องนะเอากันตรงๆนะ ธรรมศาสตร์ก็ล้น
ทุกที่ล้น โรงพยาบาล
ช่วงนี้ โควิดมาระบาดในวอร์ดด้วย
ใช่
สองโจทย์สองโจทย์สองปัญหาที่ซ้ำเติมกันเข้ามาโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติหนึ่ง
ระบาด ระบาดในวอร์ดนี่ยากเลยนะ
มันล้นสองเกิดการติดเชื้อโควิดระบาดภายในวอร์ด
โอ้ นี่เรื่องใหญ่เลยนะ บุคลากรทางการแพทย์คุณพยาบาลต่างๆก็ต้องเก็บกักตัว
ดังนั้นดังนั้นไม่สามารถที่จะแบกรับผู้ป่วยรายใหม่ๆได้แล้ว
ค่ะ
เมื่อวานผมนั่งอ่านบันทึกการทำงานประจำวันของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ อ่านไปก็เศร้าตามไป
อืม
คุณหมอก็บรรยายทั้งน้ำตาว่า ต้องยืนอยู่หน้าห้อง ไอ ซี ยู
ค่ะ
แล้วปฏิเสธรถที่ขนผู้ป่วยเข้ามาขอรับบริการ
มันเต็มมันแน่นมันล้นจริงๆ แล้วก็รู้ด้วยนะว่าเขาจะเจออะไร
เชื้อระบาดในวอร์ดด้วย
อืม
ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่าเมื่อไม่รับ
ที่อื่นก็ไม่รับ
ที่อื่นไม่มีที่ไหนจะรับได้อีกแล้วถ้าธรรมศาสตร์รับไม่ได้ที่อื่นในละแวกนั้นก็รับไม่ได้
ใช่
เพราะที่อื่นเขาอาศัยการส่งต่อมาที่ธรรมศาสตร์
เขาพึ่งพิงธรรมศาสตร์ในช่วงที่ผ่านมา
ถ้าธรรมศาสตร์รับไม่ได้ที่อื่นก็รับไม่ได้
ถูกต้อง
นั่นหมายความว่าปฏิเสธรู้ทั้งรู้ทั้งรู้อยู่ว่า
อนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา
อนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้ป่วยในรถคันนั้น
รายนั้น ใช่
ทั้งน้ำตาจริงๆแต่ขณะนี้สถานการณ์มันมันมันกินลึกมันไปถึงขั้น
อืม
ท่อช่วยหายใจมีจำกัด
อันนี้แหละ
ผู้ป่วยเกิน ในที่สุดต้องตัดสินใจให้ใครไปต่อ
ใช่
ในที่สุดจะใส่ท่อช่วยหายใจให้รายไหนไม่ใส่ท่อช่วยหายใจให้รายไหน
ซึ่งคนเป็นหมอเนี่ยคิดอยู่ในภาวะแบบนั้นคิดหนักนะ จะต้องตัดสินใจแบบนั้นก็ถือว่าคิดหนักนะ
มันบีบคั้นหัวใจหมอ
ใช่
แต่มากกว่านั้นปัญหาทางกฎหมายตามมา
นี่แหละ
ถ้าญาติพี่น้องไม่เข้าใจ
ฟ้อง
ญาติพี่น้อง เช็คบิลหมอที่ตัดสินใจไม่ใส่ท่อหายใจกับผู้ป่วยรายไหน หมอจะอยู่อย่างไรดังนั้นทางโรงพยาบาลก็ต้องสร้างหลักเกณฑ์การพิจารณาไม่ใส่ท่อช่วยหายใจสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
ใช่ก็กำหนดเป็นหลักเกณฑ์มาเลยเพื่อเป็นหลักปฏิบัติให้กับคุณหมอต่างๆจะได้มีเกณฑ์ตามนี้ยึดตามเกณฑ์นี้
เป็นเกราะคุ้มกันตัวหมอในการตัดสินใจในแต่ละครั้ง
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ทันทีที่ประกาศนี้ออกไปเนี่ย
อ๋อ
สังคมก็เพิ่มทันที แปลว่าอะไรแปลว่าธรรมศาสตร์จะปล่อยให้ผู้ป่วยบางราย ตายไปต่อหน้าหรืออย่างไร
ก็คิดได้นะ
ปรากฏว่าคุณหมอที่โรงพยาบาลตำรวจ
อืม ใช่ค่ะ
เอ่อ คุณหมอคุณหมอธนิต
คุณหมอธนิต ใช่ค่ะพลตรีนายแพทย์ธนิตนะคะจิรนันทวัฒน์ค่ะ
เป็นคุณหมอที่โรงพยาบาลตำรวจก็รีบออกมาทำความเข้าใจกับสังคมชี้แจงแทนธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ใช่ค่ะพยายามที่จะอธิบาย
คุณหมอธนิตบอกว่าที่โรงพยาบาลตำรวจก็มีหลักเกณฑ์ดังว่า
ค่ะ
ในสถานการณ์ที่อุปกรณ์ช่วยชีวิตมันไม่พอแล้วล่ะ
อืม
แต่มีผู้ป่วยมารอให้ช่วยชีวิตบานเลย
ใช่เครื่องมือมันไม่พอพูดตรงๆบุคลากรก็หนักหนาสาหัสสากรรจ์อยู่แล้วด้วย
ผลักไปที่อื่นก็ไม่ได้
ค่ะ
ส่งต่อที่อื่นก็ไม่ได้
อืม
จะตัดสินใจอย่างไรถ้าคุณเป็นหมอ ในสิบคนมีเครื่องช่วยหายใจมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตแค่ห้า
ห้า
จะทำอย่างไรกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นดังนั้นจึงต้องสร้างกฎเกณฑ์สร้างหลักเกณฑ์ในการพิจารณา ว่าจะใส่ท่อ ช่วยหายใจไม่ใส่ท่อช่วยหายใจให้กับใครรายไหน
ใช่ค่ะเขามีเกณฑ์ในการพิจารณานะคะดูทั้งจำนวนอายุอาการผู้ป่วยคนไข้มีโรคอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็มีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาพอสมควรค่ะ
โอ้ รายละเอียดเยอะ เท่าที่ได้คุยกับคุณหมอที่ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเขาก็ทั้งน้ำตาจริงๆนะ
ใช่เขาตัดสินใจยาก
ทั้งน้ำตาณนาทีที่ปฏิเสธ หน้าห้อง ไอ ซี ยู ไม่รับอีกแล้ว
เขาไม่ได้อยากปฏิเสธนะแต่มันจำเป็นค่ะ
และ และทั้งน้ำตาณขณะที่ ต้องตัดสินใจออกประกาศหลักเกณฑ์ดังว่า
ค่ะ
เข้าใจเลยนะ
ใช่ค่ะเลือกทั้งน้ำตาว่าจะให้ใครไปต่อ
เข้าใจเลยนะ
จริงๆค่ะ
สุดท้ายคนที่ต้องตอบคำถาม กับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ใช่คุณหมอไม่ใช่โรงพยาบาลแต่เป็นรัฐบาลแต่เป็นกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
คุณปล่อยให้สถานการณ์ของประเทศ
มาถึงจุดนี้
มันมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรทำไมเครื่องมือไม่พอ
แล้วแม้มาถึงจุดนี้จะรับมือกับสถานการณ์ซึ่งมองเห็นอยู่ว่ามันจะเป็นแบบนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างไรต่อไป